สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Battlefield Hardline นะฮะตอนนี้ผมได้เล่นเป็นตำรวจนะฮะ ก็จะบุกยึด ปั๊มน้ำมันนะฮะข้างหน้า สังเกตว่าจะมีโจรอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ทีมเราได้ โดดร่มลงไป แล้วผมก็ตายนะครับท่านผู้ชมครับ มาต่อกันใหม่นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมได้ ถูกกองโจรยิงเอาครับ ตอนนี้ผมต้องหลบนะครับ หาที่ปลอดภัย ที่จะซุ่ม sniper ครับตอนนี้ผมเล่นเป็น sniper ฮะเห็น มาแล้วครับ โจรโดดร่มจากเสาเก็บน้ำ ตอนนี้ผมได้ทำการ เข้าบุกยึดปั๊มน้ำมันครับทางทีมตำรวจนะครับ อยู่นิ่งๆสิครับ ผมยิงไม่โดนครับ นิ่งแล้วครับ โอ้ตอนนี้มันก็เล็งผมอยู่ครับ โอ้โห ผมยิงไปแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เห็นอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ้าวเข้าไปแล้วครับ headshot จังหวะนี้ อ๋อเห็นโจรอยู่ทางข้างบน ตายสิครับ ตายสิครับสองคนเลยครับ ตอนนี้เราบุกยึดครับผม ตอนนี้เราบุกยึดเรียบร้อยแล้ว เอาเริ่มสำเนียงเริ่มมัวแล้ว <laughs> สำเนียงเริ่มมัว ตอนนี้ทางจุด B สังเกตเห็นว่ามีคน อยู่ข้างในฮะเห็นแล้วครับ โอ้คนหนึ่งครับ นี่ตายไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ทางจุด B เป็นน่าจะเป็นโรงแรมนะครับ สังเกตเห็นว่าจะมีโจรอยู่ทางชั้นเทิงนะครับ <laughs> อยู่ทางชั้นเทิงนะครับ ตำรวจเข้าไปแล้ว โอ้โห ตายสองศพครับท่านผู้ชมครับ
Using a GUI interface made in Visual Basic to lock down all traffic IP addresses for faster deployment.
ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในประเทศไนจีเรียนะครับ ตอนนี้มีพายุ ไต้ฝุ่นนะถล่มอยู่ตอนนี้ครับก็ สร้างความ ลำบากให้ประชาชนแถวนี้นะครับผม ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อ ทางบ้านสีนี้น่าจะเป็นจุดกบดานของทาง ฝ่ายตำรวจน่าจะ มั่วสุมการเล่นการพนันกันอยู่นะครับทางฝั่งโจรก็เลยจะไป ปราบปรามนะฮะ ก็จะไปจับกลุ่มกัน น่านล่ม ล่วงครับยิงขาครับ ยิงเข้าที่ขาโจรไม่ใช่สิตำรวจเราเป็นโจร เราก็สับสนกับอาชีพของตัวเอง จังหวะนี้ทาง เราได้บุกเข้ามาในรังของตำรวจ ก็จะมาดูกันว่าตำรวจได้ซ่อนเมียที่เล่นการพนันไว้จริงหรือไม่ โอ้ชิบหายแล้วยิงตำรวจไม่ตายสงสัย เดี๋ยวจักหน่อยมันก็จะเรียกเพื่อนมากระทืบผม สำเนียงคุณเริ่มเพี้ยนแล้ว ค่อนข้างที่จะพูดยากนะครับท่านผู้ชมครับ การที่จะรายงานสดข่าวในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะยิงซิปไลน์ เพื่อที่จะปีนขึ้นไปข้างเทิง ไป เรียบร้อยครับ2ศพ จบชีวิตผมด้วยการวางระเบิด ขอต้อนรับ ผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่ สายการบินชิบหายแอร์ไลน์ รักคุณเท่าฟ้ารักหมาก็เท่ากับคุณครับ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นแล้วไม่มีพายุทรายเข้ามาบดบังแต่ก็ยังมีฝุ่น ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ยิงมันลูกยิงมัน ยิงมันลูกนั่นแหละยิงมัน ยิงมันอีกลูกนั่นแหละ สุดยอดมากลูก เสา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  เห็นไหมครับชิบหายแอร์ไลน์ ห่วงคุณเท่าฟ้าห่วงหมาก็เท่ากับคุณ ก็ขอท่านให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าชอบ คลิปผมนะครับการเล่นแบบเกรียนๆก็กด Subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็ดูกันเยอะๆนะครับก็สนับสนุนผมก็ดีครับผมตอนนี้ผมก็ยังไม่มีคนสนับสนุนก็สนับสนุนตัวเองไปก่อน ก็ค่อนข้างที่จะเข้าเนื้อพอสมควรก็แต่ไม่เป็นไรครับก็ เพื่อความสุขของคนที่ได้ดูและคนที่ได้ชมผมก็ ขอขอบคุณครับ